เรื่องคุณสุเชษฐ์เนี่ยบางคนบอกหาว่าผมมานั่งอวยมาเป็นอะไรนะ
ค่ะ
อะไรนะฮะ
ค่ะ
มาเป็นตัวช่วงตัวช่วย
ค่ะ
ก็ผมก็พูดไปตามข้อเท็จจริงและพยานหลักฐาน
อืม ค่ะ
อย่างกรณีของเขาเนี่ยที่มันมาถึงจุดนี้มันเป็นเรื่องความผิดทางวินัยซึ่งอาญามันก็มีอยู่แล้วแต่อาญาเนี่ยมันก็เข้าปปชมันจะยิ่งยืดยาวเลย
ค่ะ
นะฮะปราบทุจริตช้าเนี่ยปปชนะฮะช้ากระบวนการเขาไม่รู้อะไร
อืม ขั้นตอนเขาเยอะมั้งคะ
ก็ทำให้มันสั้นหน่อยไม่ได้หรือ
เออ
นะฮะ
ไม่เยอะหรอก
ก็ก็คุณจะแก้กฎหมายแล้วก็แก้ไปนะฮะ
ค่ะ
เออแล้วก็เรื่องใหญ่ๆคุณก็รีบทำหน่อยได้ไหมนะฮะให้มันประชาชนก็เห็นเป็นเรื่องเป็นคดีคดีไป เห็นแต่ปปชชี้ออกมาผมทีผมก็นั่นนะเช่นอะไรนะ เรื่องข้าราชการเอารถหลวงไปใช้ติดคุก
อืม
<laughs> อบตหรือว่าท้องถิ่นอะไรอย่างเงี้ยนะก็ไม่ได้ว่าไม่ผิดนะ
ค่ะ
ผิดแต่ทำไมมันกะปิน้ำปลาไปหรือเปล่า
อ๋อคดีเล็กไป
สำหรับปปช อะไรอย่างเนี้ยนะฮะแต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องหลักฐาน
อ๋อ ค่ะ
แต่กรณีนี้เป็นเรื่องที่อะไรฮะต้องรีบทำงั้นนี่ผมก็เห็นว่าจะส่งกลับมาให้ตำรวจไม่รู้จะจริงเท็จนะ
ค่ะ
ผมว่าถ้าคดีใหญ่อย่างนี้ถ้าคุณไม่ทำเองอ่ะแล้วคุณจะทำเรื่องอะไรปปชนะ
ค่ะ
จะทำแต่กะปิน้ำปลาอบตอบจอะไรอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ค่ะ
ก็เพราะฉะนั้นปปชก็ต้องปรับปรุงนะฮะความเชื่อถือเนี่ยมันไม่มี อย่าว่าแต่ปปชนะฮะมันผมว่าทุกองค์กรเวลาเนี้ยประชาชนเขาไม่เชื่อถือทั้งนั้นแหละ นะครับมันพึ่งอะไรไม่ได้
ค่ะ
ทีนี้เรื่องของคุณสุเชษฐ์เนี่ยตอนนี้มันเป็นเรื่องของกระบวนการในทางวินัยนะฮะในเรื่องที่ให้ออกวันนี้ที่คนฟังว่าเอ๊ะถ้าศาลปกครองบอกว่าคำสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนมันไม่ชอบ
ค่ะ
มันจะมีผลทำให้ไปเปลี่ยนแปลงคำสั่งอะไรไหม
อืม
ก็เพราะมันมีคำสั่งลาออกไปแล้ว จบตรงนั้นแล้วเว้นแต่ว่าเขาจะไปคำร้องต่อคณะกรรมการพิทักษ์คุณธรรมนะฮะไปฟ้องเฟ้องอะไรก็ว่าไป
ค่ะ ค่ะ เออ
แต่ผมพูดได้เลย คุณเจ๊ก็มานั่งตรงนี้กับผมหลายๆครั้ง
อืม
เรื่องการไปฟ้องต่อศาลปกครองนะไม่ค่อยมีผลหรอก
อืม
นะศาลก็จะยืนตามราชการเป็นส่วนใหญ่
หลักฐาน ค่ะ
ใช่ไหมฮะเขาถือเป็นเรื่องภายใน นะแต่ก็ได้ฟ้องแหละนะฮะก็ว่าไปส่วนเรื่องทองเนี่ย ประเด็นที่มันเป็นปัญหาก็บอกว่า เอ๊ะ ภาคภูมิเนี่ยเป็นคนถือทอง ไปให้นู่นนี่ ทำไมไม่เป็นผู้ต้องหานี่คือประเด็น
อืม อืม
ถูกไหมฮะอ่ามันก็กระทำความผิดอ่ะบางคนก็บอกว่ามีหลัก
เขาบอกกันไว้เป็นพยานนะคะ
การไว้เป็นพยานจริงๆนะนะถ้าตามอำนาจของตำรวจนะ
ค่ะ
ในตามปวิยานั้นไม่มี
อืม
แม้จะมีระเบียบอะไรก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่จะ ทำให้มันไปขัดต่อกฎหมายได้แต่ปปชเนี่ยมี
ค่ะ
นะฮะแต่ปปชแต่ผมก็พูดในหลายครั้งว่าการกันผู้กระทำความผิดเป็นพยานเนี่ยนะให้เขาเป็นผู้บริสุทธิ์ไปเนี่ยมันขัดต่อหลักความรับผิดทางอาญา
อืม
และหลักความยุติธรรม เขาต้องเป็นผู้ต้องหา
คือถ้าไปอ่ะสมมติเราสามคน
อืม
เอาทองไปด้วยกันแต่บุ๋มในฐานะอายุน้อยสุด
อืม
บุ๋มก็เลยเป็นคนถือทองไป
ถือทอง
อ่ะบุ๋มเป็นคนถือทองไปเอาไปมอบให้ผู้ใหญ่ท่าน อ่ะผลปรากฏว่า แต่พอมาแจ้งตำรวจกันจริงๆบุ๋มถูกกันมาเป็นพยาน ทั้งๆที่เราควรจะร่วมขบวนการผิดด้วยกันอย่างนี้ถูกต้องไหมคะ
มันก็ร่วมถูกต้องฮะคือก็เป็นผู้กระทำผิดมาละ
ค่ะ
ก็ถือของผิดกฎหมายเอาไปกระทำผิดกฎหมายร่วมกันก็ต้องถูกดำเนินคดีไปสิครับแล้วก็เมื่อคุณรับสารภาพให้การเป็นประโยชน์เนี่ยมันก็ได้รับการลดโทษเยอะอยู่แล้วเป็นแรงจูงใจ
อืม
ต้องใช้ช่องนี้
ค่ะ
แม้กระทั่งป.ป.ช.ที่มีบทในเรื่องการเป็นพยานนี่ก็หมิ่นเหม่ต่อความ
ค่ะ
ไม่ชอบด้วยกฎหมายคือรัฐธรรมนูญนะฮะ
อืม
แล้วรวมไปถึงก็เป็นช่องทางการทุจริตประพฤติมิชอบด้วย
ค่ะ
ตัวอย่างง่ายๆนะฮะป.ป.ช.ที่การเป็นพยานเนี่ยคุณมนูเนี่ยกรณีเปลี่ยนความเร็วบอสเนี่ย เป็นผู้จัดการ และอยู่ในวงที่ไปเปลี่ยนความเร็วกันเนี่ย แต่ถูกกันเป็นพยานอ่ะ
อืม
เออ <laughs> มันตลกไหม มันหมิ่นเหม่ไหม
เออ
อธิบายได้ไหมว่าทำไมถูกกันเป็นพยาน กลายเป็นผู้บริสุทธิ์ไปเลย
ค่ะ
เออไม่มีความผิดทั้งอาญาและวินัยเลยนะ เป็นผู้บริสุทธิ์อย่างร้อยเปอร์เซ็นต์เลย